สวัสดีค่ะอัลโลเมมิงลาบาร์ရှင် Famous Thai Language Channel นี่มาจุสดไลฟ์บาร์เดดิเฉก็တော့ Famous ก็ดิเฉยิงสีวะเนะဖြစ်ပါတယ်ရှင်ဒီနေ့ดิเฉล่ะอยากแชร์ลงไปရှင်ねเจ้ายานี่ก็တော့อัจฉ์เจ้านี่ပဲဖြစ်ပါတယ် ဒါဗိမဲ့တင်းနေတချင်ပေါ့เนาะတမိုထူးခြားတဲ့အနေနဲ့တချင်တို့ပြောလိပြောတာရှိတယ်ပန်ကောက်ကအလယ်စကားနဲ့တချင်တို့ထိုင်းနိုင်ငံမြောက်ပိုင်းကစကားပြောပုံစံလေးတွေပေါ့เนาะရှင်တွဲပြီးတော့ပြောပြပြတာမဲ့ဗီဒီယိုလေးပဲဖြစ်ပါれခါဒါကအဲ့ဆိုတချင်တို့ပေါ့เนาะဒီအချစ်ဆိုတဲ့စကားလုံးလေးတွေကိုစမ်းတတ်မစောက်ခင်မှာစမ်းတတ်လေးတွေမှာအမြင်တွေ့ရမယ် voice cap လေးတွေကိုအရင်ဆုံးလေ့လာကြကြရအောင်เนาะโอเคခါအဲ့လိုဆိုတချင်တို့စာကြည့်လာရအောင်ပထမဆုံးတစ်လုံးနေနဲ့ကကြတော့ งาตดมาเมจมาสเดสสกงโตที rates, an, JIM, Down, ste, Major, SOL, ่อะไรไมากาจารอฉัน huh. ฉันลูกขอมาเรมีอะไรไปหรืออาจารอเปิ้นเปิ้นลูกขอาเรนากทัดต่ลงาาจารอคามยาตีสเดสสเกงกอะไรไหรือาจารอเธอเธอลูกขอาเร่มีอะไรไปหรืออาจารอตัวตัวลูกขอมารนากทัดต่ลงาาจารอ ชิษยาเก้าหน้ากูอะไรไว้หกาน่ารักน่ารักลูกขอบารีเมียไปหรือวาจ้าโรน่าฮักน่าฮักลูกขอบารเนาทัดต่ลงาจารต่ดียาดาวกูอะไรวกาคิดถึงคิดถึงลูกขอบาร่เมียวไปหรือวาจาโรกึเตึงกึเตึงลูกขอบารีนาสงอันนี้นกาจ้าโร ชิโตยิซ <expand> ่าဆိ e ုတ so like ဲ bon ့စကားလုံးကိ Pu ုအလ like like ဲပိုင်းတို့ကแฟนแฟนလို့ခေါ်ပါတယ်မြောက်ပိုင်းတို့ကလည်းแฟนလို့ပဲခေါ်တာပါရေးပုံရင်းနှီးလဲတူတူပဲဒါပေမဲ့တီချယ်တော့မြောက်ပိုင်းဆိုတဲ့အရာပုံတော့မြောက်ပိုင်းရဲ့အတန်း၄တော့แน่ๆလीအပြောင်းလीတော့ရှိပါတယ်ဒါပေမဲ့ရေးပုံရင်းနှီးก็တော့တူတူပါပဲค่ะนะคะအဲ့တော့ဆီတီချယ်တော့ခုနကတင်လိုက်တဲ့ vocabulary လေးတွေကိုแฟน net ទីဆောက်ကြည့်ကြရအောင်เนาะโอเคค่ะประหม่าสอนเจ้าอนีเงกะจ้าတော့ งาเน่งกูเช็ดเดสใย่เสื้กัลรองกูอะไราปลูกอาจารย์รอกฉันรักเธอฉันรักเธอลูกขอวรวบยเมียไปลูกอาจารย์รอกเปิ้ลฮักตัวเปิ้ลฮักตัวลูกขอรับเลยเราแต่จ้องาอาจารย์รอกงานเน่งกูจะที่มียได้ยศุราไม่ชีบูสวยอะไราปลูกก็ไม่มีวันไหนที่ฉันไม่คิดถึงเธอ ไม่มีวันไหนที่ฉันไม่คิดถึงเธอลูกขอวาดิอย่าไปรัวจ้า,จารอป่อมีวันใดตีเปิ้ลป่กึกเติ้งหาตั๋วป่มีวันใดตีเปิ้ลป่กึกเต้งหาตั๋วลูกขอมาดินาดเด็เจ้างาจ้ารอชิเสีาก้าไล่ดาสวดิเชิว่าอะไรไหมลูกะน่ารักจังเลยน่ารักจังเลยลูกขอมาดิอย่าไปลูกะจ้า,จารอ หน้าหักขนาดหน้าหักขนาดลูกขวาริโอเคค่ะน้อง,งทรงเะจาวจารอเช็ดดูเดจพิจายเอาเนาะสิอะไรไปลูกลาเป็นแฟนกันนะเป็นแฟนกันนะลูกขวาริเยาไ,ไปลูกาจารอเป็นแฟนกันนอเป็นแฟนกันนอลูกขวาริ นะคะโอเคค่ะอโคติแชร์ไลน์รอบบิโอแชร์ลิ่งลงไปแล้วท็อปิชเจ้าอย่างนี้ก็อารมณ์ใจนี้ตั้งใจมาเลยม่วนลิ้นไปค่ะอารมณ์ขอเจซุติมาให้ค่ะขอบคุณค่ะ